วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะ ก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
รัฐมนตรีครับก็อนุมัติงบประมาณประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเยียวยาแบบไปเลยห้า เก้าพันขออภัยครับ เก้าพัน ก็ปรากฏว่าที่ประชุมครม.ก็อนุมัติหลักการนะครับว่าบ้านทุกหลัง เก้าพัน และขั้นตอนต้องน้อยนะฮะก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเฟสสองมาแน่
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเตรียมความพร้อมในการรับเงินตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส รายงานล่าสุดจากทางธนาคารธกสค่ะคุณผู้ชม ว่าตอนนี้มีการเปิดเผยถึงคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดธกสมีมติเห็นชอบนะคะในการขับเคลื่อนจ่ายเงินโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้ว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากนี้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทะเบียนเกษตรกรที่มีการขึ้นไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ และในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการส่งรายชื่อของเกษตรกรชาวนาให้กับทางธนาคารธกสดำเนินการตามแผนการจ่าย ส่วนระยะเวลาในการดำเนินการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชมก็หลังจากนี้ สิบ วันทำการค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ระยะเวลาของโครงการจะไปสิ้นสุดการจ่ายเงินในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครแจ้งปลูกทะเบียนเกษตรกรไว้ช่วงไหนก็รับเลยนะคะ ในส่วนของเงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของกรมประชาสัมพันธ์และของสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ฟังครับวันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันเสาร์หลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเยียวยาแบบไปเลยห้า เก้าพันขออภัยครับ เก้าพัน ก็ปรากฏว่าที่ประชุมครม.ก็อนุมัติหลักการนะครับว่าบ้านทุกหลัง เก้าพัน และขั้นตอนต้องน้อยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหเยอะเรื่องราวต้องถ่ายรูปถ่ายรูปจริงๆแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับตำบลอบตเนี่ยช่วยรับรองอยู่แล้วรู้อยู่แล้วในหมู่บ้านนี้ตามียายมาตาสาตาแมนรู้แล้วบ้านหลังไหนอะไรยังไง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็อนุมัติงบประมาณประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรในภาคใต้ท่านก็รู้จักมักคุ้นกับธนาคารต่างๆเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เฟสสองผู้สูงอายุ หกสิบ ปีได้เมื่อไหร่ จริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องเข้ามาในที่ประชุมครม.มีข้อสังเกตบางอย่างครับช้าสัปดาห์หนึ่งแต่ชัวร์ และกำหนดการในปีหน้าก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่น่าจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เฟสสองมาแน่แต่ขอปรับอะไรอีกนิดๆหน่อยๆครับ คืออยู่ระหว่างการเดินทางไปถึงเป้าหมาย มีการแก้ไขปรับปรุงแต่เป้าหมายที่จะนำพาและก็แจกให้กับพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ชัดเจนครับว่าก่อนเดือนกุมภาพันธ์ เฟสสามครับรอติดตามต่อไปครับไม่ต้องกังวลครับหนึ่งมีแล้วสองมีแล้วสามมันจะไม่มี จะได้ยังไงล่ะครับอ้าววันนี้เวลาเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์สัปดาห์นี้ครับจะมีการแถลงผลงานรัฐบาลซึ่งมีชื่อว่า สองห้าหกแปด โอกาสไทยทำได้จริงนายกรัฐมนตรีก็จะแถลงในวันพฤหัสบดีที่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับเพื่อบอกครับว่าเก้าสิบวันทำอะไรไปแล้วบ้างและปัจจุบันทำอะไรอยู่และอนาคตทิศทางประเทศไทยจะเดินไปในทางไหนแน่นอนนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์ต้องยืนหนึ่งในเวทีระดับโลกไทยแลนด์ไม่ด้อยไปกว่าประเทศใดในโลกนี้ครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับกับผมจิรายุห่วงทรัพย์วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีช่วงเดือนสุดท้ายของปีอากาศหนาวๆอย่าลืมหาความสุขด้วยการท่องเที่ยวทั่วไทยไปได้ทุกที่ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สุดจากทางธนาคารธกสค่ะคุณผู้ชม ว่าตอนนี้มีการเปิดเผยถึงคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดธกสมีมติเห็นชอบนะคะในการขับเคลื่อนจ่ายเงินโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้ว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากนี้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนา จุดหกแปด ล้านครัวเรือนตามทะเบียนเกษตรกรที่มีการขึ้นไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ และในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการส่งรายชื่อของเกษตรกรชาวนาให้กับทางธนาคารธกสดำเนินการตามแผนการจ่าย ส่วนระยะเวลาในการดำเนินการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชมก็หลังจากนี้ สิบ วันทำการค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ระยะเวลาของโครงการจะไปสิ้นสุดการจ่ายเงินในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครแจ้งปลูกทะเบียนเกษตรกรไว้ช่วงไหนก็รับเลยนะคะ ในส่วนของเงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีแน่นอนค่ะ ช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน บี เอ ซี Mobile แอปพลิเคชัน บี เอ ซี Family นะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี ซี ดอท คอม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ